แค่ สาม ปี ความเสียหายจากอาชญากรรมไซเบอร์ของคนไทยพุ่งทะลุถึง เก้าหมื่นสี่พัน ล้านบาท หรือเฉลี่ยปีละ สามหมื่น ล้านบาท ทุกหนึ่งชั่วโมง เราเสียเงินกว่า สามจุดสี่ ล้านบาท ให้กับมิจฉาชีพออนไลน์ โจรไม่เห็นใจคนอาชีพไหน อายุเท่าไหร่ สถานะทางการเงินแบบใด หมอ พ่อค้า นักธุรกิจ นักเรียนแม่บ้าน ข้าราชการเกษียณ ทุกคนตกเป็นเหยื่อได้เสมอ และวันหนึ่งอาจเป็นคุณหรือคนที่คุณรัก เพราะจุดอ่อนร่วมของเหยื่อคือความเร่งรีบ ขาดสติ หรือแม้แต่บางครั้งก็เกิดความโลภจนเกินไป อย่าปล่อยให้การกดคลิกเดียว ลิงก์เดียว ทำให้โจรยิ้มกว้าง วันนี้ถึงเวลาแล้ว ที่คนไทยทุกคนจะต้องร่วมมือกัน สร้างภูมิคุ้มกันอาชญากรรมไซเบอร์ ช่วยกันหยุดก่อนที่ภัยไซเบอร์จะทำให้คนที่คุณรัก และตัวคุณเองกลายเป็นเหยื่อ